เอ็นดูดอกยังหยอกเล่นเนาะ เอ้า อือ อั่น แม่คือนั่ง อั่น เอาโทรศัพท์สูงกว่าเจ้าของนั่งคอแหงนแท่แล้อยู่บัดนี้ เอ้า ข้อยคือเป็นแรงแท้บัดนี้ <laughs> ทุกคนก็คือบ่บอกแม่แหน่ นั่งแหงนคอตั้งแท่แล้อยู่ <laughs> กินทะลุมือถือเลย ปานนั้นติ <laughs> อาบน้ำยังน้อคนเดินทางอะ จะครบเดือนแล้วนะคะ อาบน้ำหรือยังน้องถาม <chuckles> อากาศหนาวจังเลย แม่ยังหนาวอยู่นี่ กะปิ เธอก็มาถูหลังให้พี่สิ <laughs> แม่โทรศัพท์อยู่ทางนี้ แม่อยู่ทางหนึ่ง <laughs> โทรศัพท์อยู่ทางนี้แม่อยู่ทางหนึ่ง <laughs> แม่เลิกแหงนคอ เอาขาตั้งบ่ลดลงแหม <chuckles> แหงน แหงนอ่านอยู่ โอ้ จนปวดคอจั่งค่อยรู้ว่าโทรศัพท์เจ้าของสูง มัดซี่ว่าแม่โทรศัพท์อยู่ทางนี้แม่ อยู่ทางหนึ่งอะ <laughs> เพิ่น เพิ่นจำหล้าบ่ได้แม่ เพิ่นจำหล้าบ่ได้ อย่ามาหาเรื่องพูดได้ไหมน้องไม่มีอารมณ์จ้า อย่าหาเรื่องเด้อน้องบ่ทันมีอารมณ์อยู่ วิไลว่า แต่ผมจำกลิ่นเขาได้แม่ <chuckles> จำคนบ่ได้แต่จำกลิ่นได้แม่นบ่ <chuckles> จำได้พี่ว่า แม่ว่าเขาจำได้อยู่เดะนี่ จำได้อยู่เนาะ หน้าเพิ่นคุ้นน่ะ ตุ๊กตาบาร์บี้น้อย <chuckles> หัวเราะมาเลย ตุ๊กตาบาร์บี้น้อยไผสิจำบ่ได้เนาะ <chuckles> น่ารักขนาดนี้ เซ็กซี่ขนาดไหน ไม่ต้องบรรยาย ไม่เนียนไปเรียนมาใหม่ <laughs> คนเดินทางบอกว่าไม่เรียน ไม่ ไม่ ไม่เนียนเลยไปเรียนมาใหม่ <chuckles> ว่าน้องอีกแล้ว <chuckles> เพิ่นบอก เพิ่นบอกผู้ใดแม่ ตังตังพี่ระดับเจ้าพ่อโซเชียลนะเว้ยว่าซั่น <laughs> โอ้ย เพิ่นรู้เพิ่นรู้อยู่ <laughs> น้องออมก็หัวเราะ <laughs> สาวออมก็หัวเราะ เจ้าพ่อคักหลายน้อ <laughs> เจ้าพ่อคักหลายน้อน้องน้องศรีสันดรว่า โอ้ยลม เย็น เจ้าพ่อเป็นตังข้างท่ายายัง <laughs> เจ้าพ่อเป็นสังฆังท่ายายังคะน้องว่า <laughs> หนาวหนาว